ยายเขียวไหม
เรือมันต้องไปตามคอนกรีต
อันนี้ก็มารับคนเฒ่า
ตอนนั้นเราตายตะเบิบ
ลง
ไหน
อีวันน้ำท่วมฉันเห็นเดินอยู่
วันนี้ เจ้าอาวาส
นู่นเอาไปนู่นมาแล้วไปอยู่ละกันมาแล้ว
วัดใหม่สุนทร
เนี่ยเกาะเดินฉัน
กับพระลูกวัดหลายๆรูปนะครับ ทีมงานเทศบาลตำบลโนนสูงครับ ก็มาแวะรับคุณยายเขาออกนำพระ
เอาไปเปล่า
สงฆ์องค์เจ้ามา
กินได้ใช่ปะ
มอบเขาน้ำให้ญาติโยม
กินจนกินเนาะ
นะครับ
มีช็อตไหมน่ะ
ไม่ใช่ไฟฟ้า
กลัวดิ
บ้านสุภักส่วนใต้นะครับ
จะไปเช่าว่าโอ้
บ้าน
ชาวบ้านยี่ล้วนเนี่ย
แต่ทอง บ้านตะเก
นะครับ
ที่ตุ่ง
เราจะออกไป
อะไรนะ
แม่ของ
ก่อนครับตอน
ใหญ่กวางไหน
ถอดหมวกจะได้เห็นชัด
โอเค <laughs> กลัวไม่เห็นอีกแล้ว
บ้านแตงทอง
นะครับตอนนี้ก็
บอกแล้ว
แล้วบัดมา
ทำไมไม่อยู่บ้านยี่ล้วนเราไก่
น้ำครับ
ๆผมกินน้ำเย็นๆเดินเทศบาลลงมาตั้ง
ค่าเช่าไหม
3,000 เดือนละจ้ะ
3,000 บาท ร้านยายล้วนไม่ได้ถึงว่ะ 1,000 กว่าบาท
ไม่อยู่
นี่น่ะมันมีแค่บ้านยายล้วนก็วางกันทางหาเดียว หาห้องห้อง มีบ้านน้องอ๋อมาเช่าอยู่ห้องนึงน่ะ
แม่โอ้
ครับมาดู สวนผักเองครับ มันตรงนี้เป็น
บ้านแกแป๊บซื้อเลยเนี่ยพี่
ตรงนี้ปลูกเขาหน่อยนึงครับ
ขนาดสูงเนาะ
ตอนนี้ก็มันติดฝายเนาะ
บ้านแกเขียวอะไรที่นี่
ติดลำขึ้นไก่ก็ไม่ได้
เดียวกันเลย
ครับ
แต่ว่าของพวกตาแย้มนี่
จุ่มนี่
ตอนนี้ก็
อ้าวช่วยแล้วน้ำมันมืด
เรือ
กลางลำ
ครับ
เดินมาตามปังหวยตลอดเอ้ยหัวจระเข้โผล่เก้ตัวตันมันแขนเลย
โอเคเราต้องเดินกลับแล้วกันเนี่ย <laughs> โอเคครับ
มันน่ะมันลึกเนาะ
ครับ เรือนักผมแล้วผมจะกระโดดลงก่อน
โอเคน้ำจืดอยู่น้ำลึกเนี่ย
ช่วยดูกันดูเรือกันครับ
ให้เขาจัง
ตอนนี้เรือมีปัญหานิดนึงครับเราก็
แล้วเอาเลย
เจ้าอาวาสก็ ดำเนินการพายเรือเอง <laughs> พา
พายงัดพายงัด
โอเคครับโอเค เขามีปัญหานิดนึงครับตอนนี้ก็ จะไปส่งคนเฒ่าออกนะครับ
โอ้กับคนแก่ก็
เรามาดู
พระอาจารย์
อาจารย์ครับสองสิ
และ สามเณร
ครับ
ผู้มีจิต เมตตา
พายเรือให้
มามอบอาหารและน้ำ ให้แก่ประชาชน
หมวดประเดี๋ยวมาจ้อย
ญาติโยม
ไม่ใช่มดแรงอะ <laughs> จมน้ำนะ
อ๋อ พระเอกยังไม่ตายตอนจบดอก
เอาตัวคนละครับลงครับ เห็นกระตุกเห็นกระตุกแล้วมันกระติด
เอาหมวกมาเดียมา
แล้วก็มา ดูพี่น้องมันเองครับ <laughs> โอเคครับ
โอ้เนี่ยเตรียมพายเปลี่ยนเลยพายงัดพายงัด
เป็นเกมพายเขา
ตอนนี้ก็ ทุกที
พุ่งระกำเลย
<laughs>
นี่ไงนี่ปองงอนมาบิณฑบาตนี่ปองนี่
ตรงไหนครับ
ปอกนี่เลย
อ๋อข้ามมาบิณฑบาต
ทางรถไฟหลังปัด
เออจ้าจริง
อ๋อ
ฝนตกที่เยอะมาไม่ได้เลย
พาจมว่าจะ
ถ้าอยู่ก็โอเคอยู่ละหัวจะไม่อยู่
<laughs> ห้ามหายใจ
ให้ช่วยเราบอกด้วย
นี่เจมลงลาก
น้ำแรงน้ำแรง
คนละฟังไม่จะได้เห็น
นิมนต์เน้นนิมนต์เน้นลงก็ได้
เดี๋ยวผู้ช่วยอ่ะไป
เล่นน้ำด้วยกัน
เกมลง
โอ้โห
ลงปาก
นักเนียน
โป๊ปากเลย
ไปฝั่งนู้นอีก
นักเรียนเหรอ
นิมนต์
ไปตรงๆ
ขยับไปกลางๆอีก
หนึ่งสอง
เฉพาะมหาก็
เอาอย่าลงมาหามันถ่วง
โอ้ยเอาหมดสองเลย
ฝั่งมันนักเนี่ย นักฝั่งนี้ตั้งคู่
รอดตาเข้าไว้
ผมไปผมมาไว้
จะไม่รอ